สวัสดีครับ ผมต้นอาชวินพระเครื่องนะครับ วันนี้ผมมีเหรียญ นี่นะครับกฐิน66นะครับ เศรษฐีสมปรารถนา หลวงพ่อสุริยันนะครับ วัดป่าวังน้ำเย็นนะครับผม นี่ดูนะครับ ชุดนี้เป็น กล่องกำมะหยี่นะครับ มาดูนะครับว่า นี่นะครับ เป็นเนื้อเงินนะครับผม ชุดนี้เป็นเนื้อเงิน สวยนะครับ เดี๋ยวดู เป็นกฐินปี66นะครับ เดี๋ยวดูเลขนะครับ ว่าได้เลขอะไร นี่นะครับ เลขจะอยู่ใต้ฐานนี่นะครับ นี่นะครับ งอ961นะครับ นี่นะครับ เป็น หลวงพ่อนั่งเมืองนะครับ หลวงพ่อนั่งเมือง ซึ่งทาง วัดป่าวังน้ำเย็น หลวงพ่อสุริยัน จะ สร้างนะครับ สูง168เมตรนะครับ นี่นะครับ ก็ ตัวนี้คือกฐิน66เป็นชุดแรกนะครับที่ จัดสร้างเพื่อหาเงิน สมทบสร้าง หลวงพ่อ องค์นี้นะครับ ตัวนี้เป็นเนื้อเงินนะครับ เป็นเนื้อเงินบริสุทธิ์นะครับ รายการนี้ ตอนเปิดจองนะครับ 2,500 บาทนะครับ 2,500 บาท ก็สำหรับ ท่านใดนะครับที่ อยาก ได้ เหรียญหลวงพ่อสุริยันนะครับ เพื่อ ไปห้อยคอนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นถือว่าเป็นเนื้อบนๆนะครับ เป็นเนื้อบนๆที่ สามารถเก็บได้นะครับ แล้วก็ ราคาก็จะขยับได้นะครับ รุ่นนี้ไอ เนื้อบนๆราคาก็จะขยับกว่าเนื้อล่างนะครับ ถ้าสนใจนะครับทักมานะครับ 0831375617 นะครับ องค์นี้นะครับผมเปิดไว้ที่ 5,050 บาทนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้กระแสเหรียญของหลวงพ่อสุริยัน ถือว่าช่วงนี้มาแรงมากนะครับ ก็ขนาดผ้าผงนะครับยังประมูลกันที่ 4-5 พันเลยนะครับ พระผงตัวนี้เนื้อเงินนะครับผมเนื้อเงินดูด้านข้างนะครับ เนี่ย มีตำหนิชัดเจนนะครับนี่นะครับ เป็นร่อง เลขก็อยู่ใต้ฐานนะครับใต้ฐาน แท่นพระนะครับ โอเคนะครับผม ถ้าสนใจก็ทักมานะครับ เนื้อบนหน้าเก็บนะครับ โอเคครับสำหรับรอบต่อไปเดี๋ยวผมเอาเนื้อทองแดง มาเปิด ให้สำหรับคนที่สนใจนะครับ ต้นทุนต่ำก็ เล่นเนื้อทองแดงนะครับโอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ พอแค่นี้นะครับสวัสดีครับ